สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาเจอกับลุงตุ้ยอีกครั้งนะครับในรายการคืนหลอนตำนานลับ คืนนี้ลุงมีเรื่องราวที่โคตรลี้ลับและเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์มาเล่าให้ฟังครับ เป็นเรื่องที่ส่งมาจากน้องทหารเกณฑ์คนหนึ่งซึ่งประจำการอยู่แถบชายแดนเรื่องราวมีอยู่ว่า ผีทหารเขมรบนเนินภูมะเขือตำนาน F-16 คร่าวิญญาณ น้องทหารคนนี้แกชื่อพลนะครับถูกส่งไปประจำการอยู่ที่ฐานปฏิบัติการบนเนินภูมะเขือซึ่งเป็นพื้นที่ที่เคยเกิดการปะทะกันอย่างดุเดือดระหว่างทหารไทยกับทหารเขมรในอดีต ตอนนี้พื้นที่สงบแล้วครับเพื่อนๆแต่ชาวบ้านแถวนั้นยังเล่าเรื่องราวความน่ากลัวที่เกิดขึ้นที่นั่นให้น้องพลฟังอยู่เสมอ เนินภูมะเขือมันเป็นพื้นที่ที่เงียบสงัดและมีลมพัดโชยมาตลอดทั้งคืนครับ ทุกคืนน้องพลกับเพื่อนๆจะได้ยินเสียงสุนัขเห่าหอนอย่างไม่หยุดหย่อนจากตีนเขาเหมือนกับว่ามันกำลังเตือนอะไรบางอย่าง คืนหนึ่งเป็นคืนเดือนมืดครับน้องพลต้องเข้าเวรยามอยู่คนเดียวในป้อมยามที่ตั้งอยู่บนเนินเขา จู่ๆแกก็ได้ยินเสียงคนกำลังคุยกันแว่วๆแต่ฟังไม่รู้เรื่องเลยครับไม่ใช่ภาษาไทยแน่ๆน้องพลลองเงี่ยหูฟังดีๆก็รู้ว่ามันเป็นภาษาเขมรครับ แกขนลุกไปทั้งตัวครับแต่ก็พยายามทำใจดีสู้เสือมองไปตามความมืดรอบๆก็ได้เห็นร่างเลือนลางของทหารนายหนึ่งยืนอยู่ข้างๆธงชาติที่ถูกปลดลงแล้วร่างนั้นไม่ได้มีท่าทีเป็นศัตรูนะครับเพื่อนๆแต่กลับดูเศร้าสร้อยและเหมือนกำลังมองหาอะไรบางอย่างน้องพลเล่าว่าที่น่าตกใจกว่านั้นคือในคืนนั้นแกได้ยินเสียงคำรามของเครื่องบินรบที่ดังสนั่นไปทั่วทั้งภูเขาเสียงมันดังมากๆเลยครับเหมือนกับจะปลุกทุกคนให้ตื่นขึ้นมาได้ตอนแรกแกก็งงว่าทำไมถึงมีเครื่องบิน F-16 มาบินในเวลานี้พอแกไปถามชาวบ้านถึงได้รู้ว่าทุกๆปีในวันครบรอบการปะทะครั้งใหญ่ชาวบ้านจะเรียกคืนนั้นว่าคืน F-16 คร่าวิญญาณเพราะเป็นคืนที่เครื่องบินรบได้ทำภารกิจแล้วทำให้ทหารทั้งสองฝ่ายเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก น้องพลเล่าว่าตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาแกจะได้เห็นวิญญาณของทหารเขมรนายนั้นยืนมองหาอะไรบางอย่างอยู่ข้างๆเสาธงชาติทุกคืนจนกระทั่งคืนสุดท้ายที่แกจะต้องปลดประจำการ น้องพลเล่าว่าแกได้เดินไปที่หน้าป้อมยามแล้วลองพูดเป็นภาษาอังกฤษกับวิญญาณนายนั้นดูว่า Are you looking for something?
แต่วิญญาณนายนั้นไม่ได้ตอบอะไรครับ กลับชี้นิ้วไปที่ปลายทางของเนินเขา แล้วน้องพลก็เห็นว่าตรงปลายสุดของเนินเขา มีป้ายชื่อของทหารคนหนึ่งเสียบไว้ ซึ่งมีร่องรอยของกระสุนปืนอยู่ แล้วทันใดนั้นเอง วิญญาณของทหารเขมรนายนั้น ก็เดินหายไปกับสายหมอก พร้อมๆกับเสียงหมาที่หอนอย่างกึกก้อง เหมือนกับว่าวิญญาณของเขาได้เจอในสิ่งที่ตามหามาตลอดแล้ว ลุงตุ้ยก็สอนให้รู้ว่า บางครั้งความอาฆาตอาจไม่ได้เป็นเหตุผลที่ทำให้วิญญาณบางดวงไม่ไปผุดไปเกิด แต่เป็นความเศร้าจากการถูกทอดทิ้งครับ สุดท้ายนี้ ลุงขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทหารทุกคนที่ทำหน้าที่ปกป้องประเทศชาติ และขอให้วิญญาณของผู้ที่จากไปในเหตุการณ์ความขัดแย้ง จงไปสู่สุคติและสงบสุขครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีเรื่องหลอนๆหรือประสบการณ์หลอนที่อยากให้ลุงตุ้ยช่วยเล่าให้คนอื่นฟัง สามารถส่งมาได้เลยนะครับ ทาง ไลน์ ไอ ดี at o สองสอง แล้วอย่าลืมฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้วยนะครับ ลุงตุ้ยจะโทรกลับไปคุยด้วยตัวเอง